ห้า แนวคิดเจ๋งๆ เร่งรายได้หลักล้านของมหาเศรษฐีพันล้าน ตั้งเป้าหมายใหม่ๆ ท้าทายตัวเองอยู่เสมอ
ตั้งเป้าหมายใหม่ๆอยู่เสมอเพื่อให้ตัวเองไม่หยุดอยู่กับที่และพยายามหาความรู้ใหม่ๆตลอดเวลา
อย่ากลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิด
ปัญหามักจะมีเข้ามาตลอดเวลาทั้งที่ควบคุมได้และไม่ได้ แต่จงหาโอกาสในปัญหาเหล่านั้น
ตั้งเป้าหมายไว้ให้สูงเพื่อสร้างแรงกระตุ้นเพื่อให้เกิดความสำเร็จ
เวลาตั้งเป้าหมายไว้สูง ปัญหาเหล่านั้นจะเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับเป้าหมายอันยิ่งใหญ่
ความเสี่ยงในการลงทุน
แน่นอนว่ายิ่งเสี่ยงมากผลตอบแทนยิ่งดีตามมา การศึกษาหาความรู้หาข้อมูลให้ดีก่อนเพื่อลดความเสี่ยง
ไม่หยุดที่จะเรียนรู้
ยิ่งในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมาก จึงไม่ควรที่จะหยุดเรียนรู้ ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะไม่มีทางรับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างแน่นอน